พึงพากันตั้งสติสำรวมใจของตน ให้แน่วแน่ อย่าส่งใจไปทางอื่น เวลานี้ เรามาประชุมกัน เพื่อฝึกฝน กาย ฝึกฝนจิต อันนี้ให้สงบ กาย ก็นั่งอยู่นิ่งๆ ใจ ก็มีสติสัมปชัญญะ สำรวม อยู่ภายใน เรียกว่า เราประคับประคองให้จิตนี่มันตั้งอยู่ภายใน อย่าให้มันต้องการคิด นึกไปตาม เรื่องราวต่างๆที่เคยคิดเคยนึกมาแต่ก่อน ต้องระมัดระวัง เพราะว่า จิตใจนี่มันย่อมชอบคิดไป ในเรื่องอดีตที่ล่วงมาแล้ว มันยึดถือเรื่องใดไว้ มันก็ชอบจะ น้อมเอาเรื่องนั้นมาคิด มาวิจารณ์ อยู่เสมอ ทำให้ใจสงบลงไม่ได้ นี่ เวลานี้เป็นเวลาที่เราจะต้องทำความสงบใจ ไม่ใช่เวลาคิดอ่านการงานต่างๆ เราต้องแบ่งเวลา เวลาทำความสงบใจ ก็สงบจริงๆหยุดคิดหยุดนึก ตั้งสติควบคุมจิตนี้ให้หยุดคิดลงไป จริงๆเลยทีเดียว ทำเล่นไม่ได้การฝึกฝนจิตนี่นะ อาศัยสติสัมปชัญญะนี่เป็นกำลัง ควบคุมจิตตรงนี้ จิตนี้ถ้าขาดสติสัมปชัญญะนี้แล้วเหลวไหลใช้การไม่ได้เลย ทำการงานอะไรก็สำเร็จลุล่วงไปไม่ได้เลย เพราะว่าใจมันไม่ตั้งมั่น พอคิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วยังไม่ทันรู้แจ้ง เดี๋ยวมันก็กลับไปคิดเรื่องอื่นต่อไป เช่นนี้ก็เลย ไม่มีทางที่จะรู้แจ้งได้เลยแต่ละเรื่องแต่ละอย่าง จิตใจก็เลย เกาะเลยคล้องอยู่ในอารมณ์ต่างๆปลงก็ไม่ตกวางก็ไม่ลง จิตใจที่เลื่อนลอยนั้นท่านอุปมาเหมือนอย่างลิง ที่กระโดดโลดเต้นไปตามป่า คว้าใส่กิ่งนี้ วางกิ่งนี้ก็คว้าใส่กิ่งโน้น น้อยต้นนักที่จะมีผลให้ได้บริโภค ก็ต้อง ดิ้นไปอย่างนั้นแหละกระโดดโลดเต้นไป จนไปเจอผลไม้เข้านู่นนะ มันก็จึงจะหยุดนิ่งกินผลไม้นั้นต่อไป จิตใจคนเราก็เป็นเช่นนั้นแหละ อันที่มันดิ้นมันคิดปรุงแต่งไปต่างๆนานานี่ ก็เพื่อมันแสวงหาความสุขนั่นแหละ แสวงหาความพอ นี่นะ เดี๋ยวนี้จิตใจมันหิวอยู่มาก มันหิวความสุข มันหิวความพอ มันไม่พอ มันไม่อิ่ม เรื่องมันนะ นี่เมื่อเราฝึกฝนเข้าไปพยายามฝึกสติสัมปชัญญะควบคุม จิตนี้เข้าไปเรื่อยๆพยายามให้มันหยุดมันนิ่ง เมื่อพยายามไปไม่ท้อไม่ถอย สติมันแก่กล้าเข้าไปแล้วมันก็ทำให้จิตนี้หยุดนิ่งลงได้ นั่นแหละ เหมือนอย่างลิงมันไปเจอผลไม้แล้วนั่นนะ มันก็หยุดนิ่ง เก็บผลไม้นั่นกิน ตามสบาย เมื่อมันยังไม่ทัน พบกับผลไม้เนี่ยมันก็ต้องกระโดดโลดเต้นเรื่อยไปอย่างนั้นเนี่ย จิตใจนี้ก็เป็นอย่างนั้น แต่อันลิงนะไม่มีใครควบคุมมันนะ มันก็ไปเรื่อยเปื่อยไปอย่างนั้นแหละ แต่คนเราเนี่ยจิตใจเนี่ยตัวเองเนี่ยควบคุมตัวเอง เมื่อได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว มาเห็นโทษแห่งการปล่อยจิตให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไป ยินดียินร้ายเสียใจดีใจไป ว่ามันมีโทษการปล่อยใจให้ เลื่อนลอยไปอย่างนั้น เมื่อมาเห็นโทษ อย่างว่านี้แล้ว ก็ตั้งอกตั้งใจตั้งทำความเพียรควบคุม จิตตัวเองไปเรื่อยๆนี่มันก็ดีกว่าลิงละบัดนี้นะ เพราะว่ามันรู้จักควบคุมจิต แต่ถ้าใครไม่ รู้จักวิธีควบคุมจิตตัวเอง หรือไม่ปรารถนาที่จะควบคุม จิตใจตัวเองให้สงบให้นิ่ง มันก็ไม่แปลกจากลิงเท่าไหร่นักบัดนี้นะ เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นทุกคนให้รู้ตัว บางทีตายแล้วก็อาจจะไปเกิดเป็นลิงก็ได้ใครไม่ รักษาจิตใจตัวเอง คนทั้งคนมันก็มีจิตดวงเดียวนี่แหละเป็นแก่น การที่บุคคลมาทำบุญกุศลความดีต่างๆหมู่นี้ก็เพื่อจิตดวงเดียวนี้ เพื่อให้จิตดวงนี้เนี่ยมัน สงบมันมีความสุข เมื่อมันสงบได้มันก็มีความสุข ไอ้ความสงบกับความสุขนั่นเป็นของคู่กัน นี่ให้เข้าใจ การที่จิตมันจะสงบได้ ก็เพราะว่ามันอิ่มอยู่ในความดี เมื่อเพ่งเข้าไปภายในนี่เห็นบุญกุศลเห็นคุณอันประเสริฐ ตั้งอยู่ในใจนี่ บาปไม่มีอยู่ในจิตใจ มีแต่บุญแต่คุณตั้งลงในจิตใจนี่อย่างนี้นะ ธรรมดาบุญคุณนี่เป็นของเย็น เมื่อมันเกิดขึ้นในจิตใจนี่ก็ทำให้ใจนี้เยือกเย็นสบาย เมื่อใจสบายอย่างนี้มันก็สงบได้ มันก็ไม่หิวเหมือนนี้นะ มันก็ไม่ดิ้นรนไป ในเรื่องอื่นๆใด เพราะว่ามันได้ความเย็นใจ ได้ความสบายใจ เนื่องจากว่าตนสั่งสมบุญคุณให้เกิดขึ้นในดวงจิตของตนนี้ สั่งสมอย่างไรสั่งสมบุญคุณนะ ก็เรามีสติควบคุมจิตไว้ ไม่ให้มันยึดเอาเรื่องชั่วมาไว้ นี่ ให้มันดำริตีตองแต่เรื่องดีเรื่องที่เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น ถ้ามันชอบจะคิดอย่างนี้นะ ก็ให้มันคิดไปในทางที่มัน เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น คิดไปในทางที่มันเป็นเกื้อกูลแก่ความสงบใจ เช่นอย่างว่า เมื่อคิดถึงชีวิตเนี่ยมีประมาณน้อยน้อยนิดเดียวหนึ่ง แล้วคิดถึงว่าอัตภาพร่างกายนี่มันมีความตายเป็นที่สุด ตายแล้วก็ไม่มีใครเอาอะไรติดตัวไปได้ อย่าว่าแต่เงินทองเลยอัตภาพร่างกายที่ เป็นของหวงแหนอยู่นี่นะ ก็ยังเอาติดตัวไปไม่ได้เลย สาอะไรเงินทองของภายนอกนู่นนะมันจะติดตัวไปได้ เมื่อมันนึกมันวิจารณ์ลงไปอย่างนี้นะ ใจมันก็หดเข้ามาแล้วมันจะไม่ดิ้นไปในอารมณ์ต่างๆนะ นี่เรียกว่า กรรมวิธีที่จะให้ใจมันสงบลงไปนะ พระศาสดาทรงสอนไว้หลายอย่างนะ อย่างนี้เนี่ย เมื่อมานึกถึงความตายนี่แหละมาเห็น ชีวิตนี่มีน้อยนิดเดียวเนี่ย ใจมันจะได้หดเข้ามามันจะไม่ยืดออกไป ตัณหามันก็เบาลงความอยากได้อะไรต่ออะไรมันก็น้อยลง เพราะมันมองเห็นความตายลำไรอยู่แล้วนี่ แล้วชีวิตนี่จักไม่เป็นจักอยู่ในโลกนี้ไปไม่ได้นานเลย ก็รู้กันดีอยู่แล้วนี่ บางคนก็อายุมาถึง50-60 ปีมาแล้วอย่างนี้นะ มันจะมีอะไรอายุไขคนเรา75 ปีเท่านั้นนะทุกวันเนี้ย ถ้าเลยนั้นไปแล้ว ก็ทำอะไรไม่ได้เลย คอยแต่วันตายอยู่เท่านั้นเอง เราจะไปสร้างความเจริญรุ่งเรืองอะไรต่ออะไรเหมือนอย่างเมื่อยังหนุ่มนั้นทำไม่ได้เลย เพราะว่า บุญกุศลมันล่อยหลอลงไปแล้วกำลังกายก็อ่อนแอ ท้อแท้ลงไปเลยหูตาอะไรก็ไม่ ปกติเหมือนเดิมแล้ว เมื่อนี้นะเรามาลำพึงถึงอัตภาพร่างกายถึงชีวิต เป็นอารมณ์อยู่เนี่ยมันก็ให้เกิดสังเวชสลดใจลงไป นี่แหละ ก็ทำให้ ใจที่มันเคยทะเยอทะยานดิ้นรนไป ในเรื่องต่างๆนั้นนะมัน หดตัวเข้ามาได้เลยแบบนี้นะ โดยเฉพาะ จิตที่มันคิดไปในทางอกุศลนี่นะ มันจะได้ยุติลงนะ เพราะว่าสติมันเตือนตนนะ ถ้าหากว่าจิตคิดเป็นอกุศลอยู่อย่างนี้ หากเพื่อความตายมันมาตัดรอนชีวิตนี่ ในขณะที่จิตคิดเป็นอกุศลอยู่อย่างนี้ ตายแล้วมันจะต้องไปสู่อบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้นแน่นอนเลยอย่างนี้ พอมาเตือนตนได้อย่างนี้มันก็หยุดคิดไปในทางอกุศลแล้ว เช่นอย่างว่าคิดโกรธคนนั้นเกลียดคนนี้ คิดจะเบียดเบียนคนโน้นคนนี้อะไรอย่างว่านี่นะ นี่แล้วว่าจิตคิดเป็นอกุศลนะ มันจะได้ยุติลงแหละเมื่อมันเตือนตนได้อย่างว่านี่นะ แล้วมันก็เป็นความจริงเสียด้วย อย่างเช่นท่านแสดงไว้ในตำรา เรื่องพระเจ้าอโศกะมหาราช ผู้เป็นใหญ่ในประเทศอินเดีย หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานมาแล้วได้200 กว่าปี มามีศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนาทำบุญสุนทานเยอะ ทีเดียว แต่ว่าไม่ได้ฝึกฝนอบรมจิตใจ ให้ตั้งมั่น อยู่ด้วยดี เรียกว่าให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณอย่างเต็มที่ ทีนี้เมื่อเวลาเจ็บหนักลงไป บรรดาพวกเสนาอามาตย์ทั้งหลายก็มาวิจารณ์กันว่า พระราชาพระองค์นี้ ใช้จ่ายพระราชทรัพย์อันนี้นะฟุ่มเฟือยเหลือเกิน ทำให้ผู้อยู่เบื้องหลังนี่จะต้องขาดแคลนลำบาก ทำบุญให้ทานก็ทำเกินขอบเขต อย่างนั้น พอได้ยินเสียงเสนาอามาตย์วิจารณ์กันอย่างนั้น ก็เสียพระทัย กลุ้มอกกลุ้มใจน้อยเนื้อต่ำใจ เรียกว่าก็โกรธให้เสนาอามาตย์นั่นแต่ว่าทำอะไรกับเพื่อนไม่ได้เพราะว่าตนมันหมดโอกาสแล้ว อาการมันเทียบหนักเต็มทีแล้ว ขั้นพอตายลงอย่างนี้นะ ก็ไปเกิดเป็นงูเหลือม เอาหางเกี่ยวต้นไม้ เอาหางเกี่ยวกิ่งไม้แล้วก็เอาหัว มุดลงไปหากินปลาอยู่ในน้ำ มหาสมุทรทะเลนู่น แต่ก็ยังดีท่านได้ลูกสาวลูกชาย ออกบวชบำเพ็ญไปก็ได้สำเร็จอรหันต์เช่นพระมหินทเถระเจ้า ได้เข้าฌานพิจารณาเห็นว่าบิดาของตน ตายแล้วได้ไปเกิดเป็นงูเหลือม จึงได้เหาะไปตักเตือน ให้ระลึกถึงบุญถึงกุศล ความดีที่ตนทำมามากมายนั่นเป็นอารมณ์ เมื่อได้รับตักเตือนอย่างนั้นมานึกถึงบุญถึงกุศลความดีที่ตนทำมา ได้แล้วก็เลยตายจากงูเหลือมก็ไปเกิดสวรรค์ได้ นี่แหละลองคิดดูให้ดี พระเจ้าอโศกมหาราชนี่ได้สร้างพระวิหารถึง 84,000 ห้อง แล้วก็ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระเจ้าไปประดิษฐานไว้ ในพระวิหารนั่นมากมาย แล้วก็ทำบุญฉลองอยู่ถึง7 ปี 7 เดือน 7 วัน อย่างนั้นนะ แล้วเมื่อเวลาได้กระทบกับเรื่องที่ไม่ดีไม่งามต่างๆขึ้นมา จิตใจยัง เศร้าหมองขุ่นมัวไปด้วยความโกรธความน้อยเนื้อต่ำใจความโศกเศร้าเสียใจอะไรต่ออะไร นั่นแหละลองคิดดู เวลาจวนจะสิ้นชีพทำลายขันธ์อย่างนั้น ถ้าหากว่าปล่อยใจให้เศร้าหมองขุ่นมัวอย่างว่าเนี่ยทุกขติก็เป็นอันหวังได้เลยทีเดียว แต่นี่เรียกว่าเพื่อนมีบุญมาก แต่จิตใจเป็นอกุศลก็ไม่มากเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นถึงไม่ได้ไปนรก เพียงแค่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเท่านั้นแหละ ถ้าหากว่าไม่ได้ทำบุญกุศลมากมายมาอย่างนั้นน่ะ สงสัยว่าจะต้องไปนรกแน่นอนทีเดียวอ่ะ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแหละให้พึ่งพากันระมัดระวังให้ดี จิตใจอันนี้นะจิตใจของปุถุชนเนี่ย ยังไม่รู้แจ้งในอริยสัจธรรมทั้งสี่ นี่มันย่อมหวั่นไหวไปตามอำนาจของ กิเลสบาปธรรมได้อยู่ เป็นอย่างนั้น ท่านผู้ใดเป็นผู้ บรรลุอริยมรรคอริยผลเช่นเป็นพระโสดาบันบุคคลแล้วอย่างนี้ ท่านผู้นั้นเป็นผู้มีใจตั้งมั่นอยู่ในกุศลแล้วตั้ง100% เลย แล้วก็ละบาปได้ขาดเด็ดไปแล้ว เพราะฉะนั้นจิตของท่านจักไม่ดำริไปในทางอกุศลนะ นั่นแหละ แต่ปุถุชนนี่ ยังละกิเลสบาปธรรม นั้นให้ขาดเด็ดยังไม่ได้เลย คำว่าละได้ก็ละได้เป็นบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเองนะ ไม่ได้ละได้หมด นั่นแหละ แต่สำหรับพระโสดาบันแล้วขึ้นชื่อว่า สิ่งใดเป็นบาปแล้วนะท่านละหมดไปเลย ละได้หมด เป็นอย่างนั้น จริงอยู่ ในตำราท่านก็กล่าวว่าพระโสดาบันนี่ ความโลภความโกรธความหลงก็ยังมีอยู่ แต่ว่าความโลภอันในใจของพระโสดาบันนั้น ไม่เป็นสิ่งที่จะบันดาลให้ท่านทำบาปอกุศลได้หมายความว่าอย่างนั้น พอมันคิดขึ้นมาเท่านั้นแล้วรู้ตัวแล้วเพื่อนก็กำหนดละ ไม่ถึงกับได้ลงมือทำด้วยกายพูดด้วยวาจา ให้เกิดเป็นบาปอกุศลขึ้นไม่ถึงขั้นนั้น ให้เข้าใจกัน ความโกรธก็เหมือนกันเนี่ย เมื่อมีอะไรกระทบกระทั่งเข้ามาบางทีเผลอๆโกรธขึ้นมาบ้าง แต่ไม่ถึงกับว่า ลงมือทำบาป ด้วยกายและพูดบาปพูดในสิ่งที่เป็นบาปด้วยวาจา เพราะอาศัยความโกรธนั่นเป็นเหตุไม่ถึงขั้นนั้น แม้โกรธขึ้นมารู้ตัวแล้วก็รีบระงับทันที ไม่ถึงกับเลยลงไม้ลงมือ ทำในสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษนี่นะ คุณธรรมของพระโสดาบันเป็นอย่างนี้ แม้ว่าพระโสดาบันท่านยังจะ มีความหลงอยู่ แต่ความหลงอันนั้นก็อย่างว่านั่นแหละไม่ถึงกับว่า ให้เป็นมิจฉาทิฏฐิ จะต้องเห็นผิดเป็นชอบไปอย่างนี้ไม่มี ก็หลงไปบางสิ่งบางอย่างชั่วครู่ชั่วเวลา เดี๋ยวก็รู้ตัว พอรู้ตัวแล้วก็ตั้งสติใหม่ ดำเนินไปในทางที่ถูกต้องต่อไป นี่เป็นคุณธรรมของพระโสดาบัน เป็นอย่างนั้นแต่ปุถุชนนี่ มันไม่แน่บางทีมันก็ลงมือทำบาปได้อยู่ บางคนก็อาจจะไม่ทำ อาจจะพยายามรักษากายวาจาใจของตนให้สม่ำเสมอไป จนตลอดชีวิตก็ได้แต่หากว่าไม่ได้บรรลุมรรคผล ก็มี อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้น บนสวรรค์นั่นน่ะ มันจึงมีทั้ง กัลยาณชน และมีทั้งพระอริยบุคคล อยู่บนสวรรค์นั่นนะ ไม่ใช่มีตั้งแต่คน ธรรมดาสามัญเฉยๆนะ พระอริยเจ้าก็มีอยู่นับแต่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยขึ้นไป เช่นพระโสดาบัน เมื่อได้บรรลุโสดาบันจะเป็นมนุษย์นี้แล้ว ตายแล้วก็ไปเกิดสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งใน6ชั้นนั้นนะ เพราะว่าท่านยังละสังโยชน์เบื้องบนยังไม่ได้ เพียงแต่ละสังโยชน์เบื้องต่ำนี่ สังโยชน์3นี่ได้เท่านั้นเอง เพราะว่าสังโยชน์ คือกิเลสเครื่องผูกจิตของ สัตว์โลกทั้งหลายนี่มีถึง10อย่างนู่น เป็นอย่างนั้น วันนี้พระโสดาบันนั้นละได้3กับพระสกิทาคามีเนี่ย ละสังโยชน์นี้ได้3กับบรรเทาความโลภโกรธหลงนี่ลงได้ สำหรับพระสกิทาคามีนะ พระอนาคามีละสังโยชน์ได้5ละสังโยชน์เบื้องต่ำได้5นี่แหละ สำหรับพระอรหันต์แล้วละได้ทั้ง10เลย เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพึ่งพากันเข้าใจ สังโยชน์ก็หมายเอากิเลสนั่นแหละ หมายเอาจิตใจที่คล้องอยู่ในกิเลส เป็นขั้นขั้นไปดังกล่าวมานั้น สุดแล้วแต่ใคร กำจัดกิเลสออกไปได้เท่าใด ส่วนใดที่ยังละไม่ได้จิตมันก็คล้องอยู่ในกิเลสประเภทนั้น ต่อไป นี่ เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแหละ คนเราเกิดมาในโลกเนี่ยจึงจำเป็นต้องประกอบกุศลคุณงามความดี ก็เพื่อที่จะให้กุศลคุณงามความดีนี่ มาเป็นกำลังใจ ได้ทำความภาคเพียรพยายามละกิเลสตัณหานี่ ให้น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจ เพราะว่ากิเลสมันก็มีอิทธิพลนะ ไม่ใช่มันไม่มีอิทธิพลนะ ทีนี้จิตใจนี้ถ้าไม่มีบุญคุณนี่เป็นกำลังใจแล้ว มันก็สู้อำนาจกิเลสไม่ได้ เป็นอย่างนั้น เช่นอย่างว่าความโลภอย่างนี้นะ เมื่อบุคคลไม่มีทานวัตรอยู่ในใจ มันก็สู้ความโลภไม่ได้ ความโลภมันก็มาปั่นจิตให้คิดเพ่งเล็งอยากได้ อะไรต่ออะไรไม่มีสิ้นสุดเลยอ่ะ โดยเฉพาะก็เรียกว่าอยากได้สมบัติผู้อื่นนั่นแหละมาเป็นของตนนะ เมื่อความโลภมันหนาแน่นขึ้นในใจแล้วนะเป็นอย่างนั้น ทีนี้บุคคลใดมาฝึกจิตใจให้ยินดีในการบริจาคทาน จนติดนิสัยเข้าไปอย่างนี้แล้ว ความโลภอย่างว่านั้นมันครอบงำจิตใจไม่ได้เลย นั่นแหละเพราะว่าใจมันยินดีอยู่ในทานแล้ว อยู่ในการเสียสละแล้ว แต่ของของตนนะตนยังสละออกให้ทานได้ เรื่องอะไรที่เราจะไปโลภไปแย่งชิงเอาของ ผู้อื่นมาเป็นของตนนะมันเป็นไปไม่ได้ ไอ้คนที่ไปแย่งชิงเอาของผู้อื่นเป็นของตนอย่างนั้น เพราะว่า ของของตนที่หามาได้นี้กตัญญี ไม่ยอมแจกแจงให้ใครเลยอย่างนี้นะ แล้วของที่ตนมีอยู่นี่มันก็ไม่จุใจไม่พอใจ อยากจะได้ให้มากกว่านี้อีก อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นมันถึงได้ไปแย่งชิงเอาของผู้อื่นมาเป็นของตนนะ ความโลภมันจึงหนาแน่นขึ้นในจิตใจ เพราะมันไม่มีทานะไมอยู่ในใจ ผู้ใดมีทานมัยอยู่ในใจแล้วความโลภครอบงำจิตใจไม่ได้ ผู้ใดมีเมตตากรุณาธรรมอยู่ในใจ มากๆแล้วความโกรธครอบงำจิตใจก็ไม่ได้ นี่แหละ ผู้ใดมีภาวนามีสติสัมปชัญญะ ทำความรู้ตัวอยู่เสมอๆอย่างนี้ ความหลงครอบงำจิตใจก็ไม่ได้ รู้อยู่นี่รู้ว่าร่างกายนี้ก็เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ทนได้ยากลำบาก เป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวัง นี่มันมีสติระลึกได้อยู่อย่างนี้รู้ได้อยู่อย่างนี้ แล้วมันจะไปหลงไปเมาถือเนื้อถือตัว ว่าตนเป็นผู้ดีวิเศษกว่าคนอื่น ไปเที่ยวยกโทษ คนอื่น ยกตนขึ้นแล้วก็ข่มคนอื่น อะไรทำนองนี้มันเป็นไปไม่ได้ คนที่มีสติมีปัญญามองเห็น อัตภาพร่างกายนี่เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ เสมอเสมอไปอย่างนี้ คนผู้นั้น จะเป็นคนที่เรียกว่าอ่อนโยนไม่แข็งกระด้างกระเดื่อง ไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นเลย คนที่ชอบยกตนข่มผู้อื่นยกโทษผู้อื่นตีเตียนผู้อื่น บ่อยๆเนี่ย คนผู้นั้นแหละมันหลงอ่ะ หลงขันธ์ห้านี่เลยหลงสำคัญว่าตน เป็นตัวเป็นตนเป็นของของตนจริงจัง อย่างนี้นะแล้วก็สำคัญว่าตนดีกว่าคนอื่นซ้ำ เหตุนั้นเราถึงชอบไปยกโทษคนอื่น ทั้งที่ตนนั้นก็ชั่วอยู่มีความชั่วติดตัวอยู่ แต่มองไม่เห็นความชั่วของตัวเอง มองเห็นแต่ความชั่วของคนอื่น นี่เรียกว่าหลงนะ นั่นแหละผู้มีภาวนา ฝึกสติสัมปชัญญะ ให้รู้ตัวอยู่เสมอก่อนจะทำอะไรพูดอะไร ก็ระลึกได้เสียก่อน ว่าเราจะทำอย่างนั้นเราจะพูดอย่างนั้นควรหรือไม่ควร มีโทษหรือไม่มี เนี่ยเมื่อระลึกได้อยู่นี่นะ ถ้ารู้ว่ามันมีโทษก็ไม่ทำไม่พูด ถ้ารู้ว่ามันมีคุณเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น ก็ทำลงไปพูดไป มันก็เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นเรื่อยไป อย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นคนไม่หลงไม่เมา ในสังขารนามรูปอันนี้ เมื่อไม่หลงเราก็สามารถใช้ขันธ์ห้าอันนี้ ประกอบกุศลคุณงามความดีให้เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นได้ ตลอดถึง บำเพ็ญจิตตภาวนา ทำใจให้สงบระงับ เจริญปัญญาอันสุขุมลุ่มลึกให้บังเกิดขึ้นได้ คนที่ไม่หลงไม่ลืมตัวไม่สำคัญผิด อย่างที่กล่าวมาแล้วนั่นนะ เพราะว่า จิตใจมันอ่อนโยนนี่ คนไม่ถือเนื้อถือตัวนะ ปล่อยวาง ร่างกายนี้ตามสภาพเมื่อรู้ว่าร่างกายไม่ใช่ของเราแล้วเราก็ไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับมันนะ อย่างนี้แหละ เมื่อเป็นเช่นนี้จิตใจมันก็อ่อน โยนลงไป น้อมลงสู่ความสงบมันก็ลงได้ง่าย มันไม่แข็งกระด้าง มันเป็นอย่างนั้น ให้พากันเข้าใจ ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย หวังความก้าวหน้าแล้ว ก็ต้อง เจริญไตรลักษณญาณเนี่ยให้มันแจ่มแจ้งอยู่ในใจเสมอเสมอ แล้วก็อย่าไปชอบยกโทษผู้อื่น อย่าไปชอบยกตนข่มผู้อื่น ใครจะทำดีทำชั่วอะไรก็เป็นสิทธิของเขา อย่าไปเพ่งเล็งคนอื่น ให้เพ่งเข้ามาหาตัวของตัวเองนี่ ปรับปรุงตนเองนี่ให้เป็นศีลให้เป็นธรรม ให้ตรงต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อบุคคลที่ไม่มีความภาคเพียรพยายาม สำรวมจิตใจของตนอย่างว่านี่นะ มันอาจเกิดความเห็นผิดขึ้นมาได้ครับเวลาใดเวลาหนึ่ง เป็นเช่นนั้น เมื่อความเห็นผิดเกิดขึ้นแล้ว ในภายในจิตใจแล้ว มันก็ใช้กายทำใช้วาจาพูดแต่ในสิ่งที่มันผิด นั่นแหละมากกว่าทางที่มันถูกต้องนะ เพราะว่า กายวาจานี่มันอยู่ใต้บังคับของจิตใจ เมื่อใจเห็นผิดแล้ว มันก็ต้องใช้กายวาจาทำผิดพูดผิดแน่นอนเลย ถ้าเมื่อใจมันเห็นถูกแล้ว มันก็ใช้กายวาจานี่ทำถูกพูดถูก ความถูกต้องอันนั้นเมื่อมันรวมกำลังเข้ามามากเข้าไปแล้ว มันก็กลายเป็นญาณความรู้ยิ่งขึ้นมาในจิตใจ นั่นแหละ เราอาศัยบุญกุศลนี่แท้ๆนะ รวมกำลังกันเข้าแล้วทำให้เกิดปัญญาอันวิเศษขึ้นมาได้ ภายในจิตใจนี่นะให้พากันเข้าใจ คนไม่มีบุญไม่มีปัญญาหรอก ขอให้เข้าใจตามนี้ ก็ลองคิดดูพระพุทธเจ้าเป็นยังไงล่ะ พระองค์สร้างบารมี10ประการก็คือสร้างบุญนั่นเองนะ เมื่อบุญพระองค์เต็มบริบูรณ์นะจึงได้เกิดดวงปัญญาวิเศษขึ้น ตัดกิเลสขาดจากสันดาน ได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ สมดังความมุ่งมา่ปรารถนานี่ ดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้